ในการเล่นเกมนะคะเราจะดูจากแต้มในการทอยว่าใครทอยได้แต้มมากกว่า ก็จะมีสิทธิ์ได้เริ่มเล่นก่อนนั่นเองค่ะ และผู้ที่ตกเมืองครั้งแรกนะคะสามารถซื้อที่ดินได้ และตกเมืองเดิมอีกรอบหนึ่งก็สามารถซื้อแลนด์มาร์คได้เลยเล่นง่ายๆเหมือนที่เราเล่นในโซเชียลในโทรศัพท์ของเราเลยนะคะรวมไปถึงค่ะผู้ที่ทยอยได้ double นะคะมีสิทธิ์ที่จะได้เดินได้อีกหนึ่งครั้งนะคะและก็ใครที่ทอย double ได้ติดต่อกัน3ครั้งเราจะปรับติดเกาะร้างนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตื่นเต้นสนุกขนาดไหนรวมไปถึงค่ะเดินลงมา Marble World Cup เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกเมืองจัดงานเพื่อรับค่าผ่านทางเป็น 2 เท่านะคะกติกาง่ายๆนะคะแล้วก็ตกเมืองที่มีเจ้าของแล้วก็ตามกติกาเลย เสียค่าผ่านทางให้กับเจ้าของบ้านของเขานั่นเองนะคะแล้วก็เมื่อผ่านจุดเริ่มต้นค่ะจะได้รับเงินนะคะในการผ่านเนี่ยถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ จะหยุดเล่น 2 รอบนะคะของเราจะเป็น 2 รอบปกติจะเป็น 3 รอบใช่ไหมแต่ว่าในวันนี้นะคะกติกาของเราใครที่ทอยตกเกาะร้างจะหยุดเล่นไป 2 รอบนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะทอยตกช่องเชนนะคะก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับการ์ดไม่ว่าจะเป็นติดเกาะร้างนะคะหยุดเดิน 2 รอบหรือจะเป็นเที่ยวรอบโลกหรือจะเป็นปล่อยไวรัสนะคะไปจุดเริ่มต้นแล้ว